สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ มีนาคม คุณได้ Tower กลับหัว เขาได้ราชินีถือถ้วยกลับหัวนะคะ วันนี้อาจจะเจอสถานการณ์ที่มันยากๆนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคเข้ามา แต่ว่าคุณเนี่ยจะสามารถประคับประคองสถานการณ์ไปได้ เอาตัวรอดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพ หรือว่าเรื่องความรักนะ แฟนได้ไพ่ไม่ดีเหมือนกันนะคะ เป็นราชินีถือถ้วยกลับหัว ก็อาจจะมีปัญหาส่วนตัวการงานการเงินนะคะ หรือว่าไม่สบาย เรื่องความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าอาจจะน้อยอกน้อยใจมีปัญหากันอยู่ยังไม่ได้เคลียร์นะ ยังไงให้มันผ่านวันนี้ไปก่อนนะคะ พยายามประคับประคองไปก่อน มีไพ่ playfulness แล้วก็ forgiveness ชัดเจนค่ะว่าถ้าใครที่มีปัญหารักสามารถที่จะให้อภัยกันได้ในอนาคต แล้วก็ความสัมพันธ์จะกลับมาดีเหมือนเดิมได้ด้วยนะคะสำหรับคนโสดสนิทยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ วันนี้เราอาจจะต้องประคับประคองเรื่องส่วนตัวให้มันผ่านพ้นไปก่อนนะคะ